สวัสดีทุกคนที่ทุกคนที่อยู่ที่กับ Honkai Star Rail ก็ ในก็อย่างทุกคน ตู้ของเจ๊เหมยใช่ไหมกับไฟไฟจะมาพร้อมกันเออ ก็มาดูกันเลยว่าอ่ะเจ๊เหมยอ่ะ น่าเปิดไหมจริงๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าน้องไม่ไม่น้องเจ๊กันน่าเปิดมากอ่ะ ก็ผมขอเข้าไปดูก่อนนะก็ได้ดูที่ไรโคของของอ่า Pass Safe in the Banner เนาะ เพลงของไรโคมันจะเป็นของเจ๊เหมยซึ่งจะมาพร้อมกับไฟไฟแล้วก็เจ๊เหมยด้วยในตู้นั้นคุณน่าจะรู้อยู่แล้วแล้วก็อือ เธอสามารถคือโกงมากเพื่อไม่เป็นพลังของเพิ่มใส่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลยนะ แล้วก็หลังจากปะทะไม่ตายจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น damage ฟันลังทั้งทีมนะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn หากเอฟเฟกต์ทำลายล้างเพิ่มใส่มากกว่า หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูแต้ม skill หนึ่งคือโกงมาก เมื่อเริ่ม turn ในแต่ละ wave นะจะฟื้นฟูพลังงานสิบ หน่วยทันทีให้กับ อ่าให้กับเพื่อนในทีมโกงมากโดย skill ประเภทเดียวกันจะไม่ซ้ำเกิดผลซ้ำได้คือใส่ไลโคนเนี่ยสองอันมาใช้เอฟเฟกต์นี้ได้แค่อันเดียวเว้ย โกงสมบัติโกงจัดอะ อ่ะทุกคน ต่อไปก็มาดูตัวของเจ๊เหมยกัน เจ๊เหมยเป็นตัวละครประสานที่คุณได้รู้แล้วเป็นตัวละครที่บิวอ่า speed กับทำลายล้างนำไปเลยตรงๆเลยจะโกงมากตอนนี้ทุกคนแล้วก็อ่า speed ผมว่าร้อยสี่สิบขึ้นเอ้ยไม่เท่าไหร่ขึ้นร้อยสามร้อยสามสิบสี่ขึ้นดีมากจะได้วนโดยใช้ได้สองถือสองครั้งต่อ turn อืม แล้วก็เอฟเฟกต์ล้าง ร้อยหกสิบก็พอแล้วเพราะว่าจากไอ้ ทาร์ของอะไรนะของเจ๊เหมยมันจะบวกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ฟรีให้กับตัวละครอยู่แล้วคือเป็นร้อยแปดสิบ ซึ่งถามว่าทำไมถึงให้บิวถึงล้างแค่ร้อยสิบมันจะมา combo กับนี่คนไอ้นี่ อันนี้ เกินมา เกินร้อยยี่สิบมาทุกๆสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ damage ฝ่ายเราอ่ะเพิ่มขึ้นหกเปอร์เซ็นต์สูงไปเกินสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ อะไรนะหกห้าสามสิบหกสามสิบหกก็หกสิบเป็นร้อยแปดสิบพอดีประมาณนั้นทุกคนร้อยแปดสิบคือสุดๆแล้ว ฮะ แล้วก็พอสวรรค์นี้เอฟเฟกต์ล้างฝ่ายเราทั้งหมดเพิ่มยี่สิบเปอร์เซ็นต์ผมเลยบอกเลยว่าปั้นแค่ร้อยสิบก็ร้อยสิบก็พอแล้วมันก็ตันแล้วนะแล้วก็ Light Cone ที่ผมใส่จะเป็น Memory of the Past เนาะ ถ้าเกิดตู้เจ๊เหมยมาเพื่อที่ผมบอกไปที่เราผมจะมีแผนเปิด อ่าไฟไฟก่อน ถ้าเกิดได้ไฟไฟกับ Light Cone ก่อนนะถ้าเกิดงบเหลือจะไปเปิดอ่า Light Cone ของเจ๊เหมยต่อ จะได้แบบทีมได้โหดแล้วหลายคนเลยถามตัวว่าเออแล้ว Light Cone เจ๊เหมยกับเจ๊เหมยอีหนึ่งอ่ะ อันไอเหมาะกว่ากัน มีสองกรณีทุกคนถ้าทุกคนอยากให้ทีม damage แรงเวอร์ไปเลยอ่ะ เปิด อี หนึ่ง จะโกงมากๆเพราะว่าตีไม่สุดได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคนอยากซับทีมแบบเน้นพลังงานฟื้นพลังงานให้เพื่อน เปิด Light Cone เจ๊เหมยทุกคนเพราะว่าจะผมอธิบายไปต้นคลิปมันฟื้นพลังงานสิบหน่วยทันทีตอนเข้า wave โกงมาก ชาร์จแล้วก็ชาร์จแนะนำให้อัพสามทุกคนนะที่หลักคืออัพทั้งสามมันเลยอ่ะถามว่าทำไมอัพสามมันถึงคุ้ม อันแรกคือพรสวรรค์เนาะ ทำให้คนในฝ่ายเราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นตัวเองเมื่อเราทำลายจุดอ่อนของศัตรูได้ดูเหมือนจะสร้าง damage ทำลายล้าง สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ทำลายแข็งแก่เป้าหมายโกงมาก ซีเหลือสู้หลังจากเปิดซีเหลือสู้เป็นเวลาสาม turn เนาะจะทำให้ damage เพื่อนเราแรงขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์และทำลายจุดอ่อนแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็น skill อยู่สอง turn เพิ่มอัตราทะลวงตันห้าตัดตันตันห้าแล้วก็ทางทุกประเภทของฝ่ายตรงข้าม คือฝั่งตรงข้ามแหละของฝ่ายเราฝ่ายตรงข้ามเฉยหมายถึงยิงฝ่ายตรงข้ามแรงขึ้นนั่นแหละ เพิ่มยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือสมมติอ่าศัตรูมี def อะ def แบบหนาๆเลยอะเรายิงไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่สน def อะเข้าเนื้อเน้นๆอะประมาณนั้นทุกคน แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรนะของรุ่นเหมยอ่าบวกสิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งยังสร้าง damage นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ทำลายล้างน้ำแข็งใส่ศัตรูโกงมากๆ แล้วก็อันนี้ก่อนเข้าเทคนิคก่อนเข้าก็ buff สมมติใช่ไหมทุกคน มันจะใช้ได้ดีที่สุดใน simulate จะดีมาก เพราะว่าใช้เสร็จปุ๊บ การสมมติศัตรูแบบไม่ได้แพ้ท่าเราใช่ไหมแต่เราเอาตัวที่ ไม่ได้ไม่ได้แพ้ท่าศัตรูไปตีมันโดยที่มี buff ของเหมยอยู่แต่ว่าศัตรูนั้นอ่าโดนเบรกไปท่านั้นของตัวละครที่เราตีเบรกสองท่าคือท่าตัวละครที่เราตีกับท่าของเหมยท่าน้ำแข็งโกงมากทุกคน ต่อไปคือ ความสามารถเพิ่มเติมอีกอันสุดท้ายนะก็คือเมื่อเข้า turn ทุกครั้งเหมยได้รับพลังงานเพิ่มห้าหน่วย โกงมากๆลิบิกที่ผมแนะนำเซตจะเป็นเซตนี้สี่เซตถ้าทุกคนไม่มีตัวใส่แทนอ่าผมใส่ให้ เอ็ม ซี แล้วเลยใช้เป็นเหมยแทนเหมยใช้ เอ็ม ซี แล้วเหมยเลยไม่ได้ใช้ดิใช้เหมยแทนก็ไม่เรียกว่าได้เพราะว่า เอ็ม ซี ผมใช้ไปแล้วในเซตนี้ซึ่งเซตนี้มันจะไม่ทับเอฟเฟกต์กันนี่ผมเลยใช้ให้เหมยเป็น อาร์ สองทำลายล้างกับสอง speed แทนประมาณนี้ทุกคนซึ่งผมมีประมาณนี้เลย แล้วสาเหตุทำไมไม่ทำ speed ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า คือทำลายล้างผมพอแล้วผมเลยไม่ทำแล้วทุกคน ที่ผมดูร้อยหกสิบแล้วผมเลยไม่ทำแล้วเคยปล่อยแล้ว อีโดรอนของเหมย เปิดให้คุ้มเอา อี หนึ่งพอทุกคนคือโกงแล้ว ไม่สนได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเป็น อี สองก็แรงกว่าอีก แรงกว่าอีกแรงกว่าเดิมอ่ะ เนี่ย เมื่อฝั่งเราทำ damage แก่เป้าหมายที่ถูกทำจุดอ่อนแล้วเพิ่ม attack อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โกงจัด มีเพิ่มไม่ตายสองไม่เกินสิบห้าและเพิ่มพรสวรรค์สองไม่เกินสิบห้า เมื่อจุดอ่อนศัตรูถูกทำลายเอฟเฟกต์ทางด้านของเหมยจะเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหระเบิดเถิดเทิงหมดเลย นี่ก็เพิ่มไอพรสวรรค์ไปอ่ะ ขยายเวลาเขตแดนคือ ulti เพิ่มหนึ่ง turn ตัวคูณ damage ทำลายล้างที่เกิดจากพรสวรรค์เพิ่มเป็นสองร้อยโอ้โห โคตรโหด นะคิดเข้าไป มาดูเหมยกันอ่าแล้วก็ทีมของเหมยเนาะผมจะละเอียดไม่ต้องละเอียดก็ได้บอกทีมเฉย เหมยผมบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ ทุกทีมรับหมดทุกคน ทุกคนทุกคนได้เห็นผมใช้ว่า เหมยผมไปแทบทุกทีมเลย เนี่ยแทบทุกทีมผมจะมีเหมย ว่าเหมยเป็น sup ที่แบบ มันไปได้หมดจริงๆอ่ะเหมยอ่ะคือมันจริงๆทุกคนมันโกงจริงเหมยไปได้หมดจริงๆก็ปะ ทีมที่ผมใช้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าผมใช้ทีมอะไร มันคือทีมที่สุดยอด แล้วก็ที่ผมจะเก็บไว้เนาะเพราะว่ามันจะมีเซต simulate ใหม่มาใช่ไหมผมจะเก็บไว้ใช้ตอน simulate ใหม่มากกว่า simulate จบเลยผม simulate จบเลยไม่รู้กันว่าจะเป็นการรีวิวอ่ะ รีวิวเหมือนหรือว่าเลยเช่นกันแน่นะครับว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วแบบแล้วแบบมันมันเวอร์เกินอ่ะอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันโกงเกินอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะจบไวไปหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูทุกคน พับพอมา เออ โทษครับ นี่ผมผมกดไม่โดนใช่ไหมผมกดพลาดไปโดนนั้นใช่ไหมใช่ไหมนั่นแหละ อ่าไฟเน็ตด้วงอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก
ほとばし
ออกไป
過去の伝説。
ไป speed run speed run speed run ปึ๊บ ติดตั้งแข่งกันแรงขึ้นโอเคคอมบูกับอันนั้นได้ถือไม่แย่ แล้วไปไหนหมด หายไปหมดพี่โอเคมาละ โอเคสวยครับ ไปต่อ ไอ โอ ยู นี่ผมไม่ค่อยมีดีนะฮะ น้อยบาทก็พอแล้วนะ ไอ ยู ใช้ตอนรวยๆควรจะกูมากแต่ตอนนี้ผมยังจนอยู่ ปะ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  นรพรมาชิโอเคหวานเจี๊ยบ แล้วอ่าเหมือนถ้าเกิดตอนที่ไฟไฟมาเล่นด้วยกันจะโกงมากเพราะว่าไฟไฟเล่นทีทำลายล้างใช่ไหม รู้จักอ่าที่เขาเล่นในตัวอย่างอะนะผมว่าชัวร์เนี่ย เพราะอะไรนะ ไอชนไฟปกติอาจจะไม่แรงเลยถ้าเกิดผมบัฟเหมยไปอ่ะ มันจะโกงมาก
ほとばし
มันจะระเบิดแรงกระจัดอ่ะแต่เอฟเฟกต์เหมยอ่ะคอยดูนะก่อนนะ ดูนะ ดูดิ
本
แสนหนึ่งอ่ะ
厄介そう。
ปกติจะไม่แรงขนาดนี้ไง
命はいずれ
บัฟไป
風に吹き落とされる。敵データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。バトル待機
แปะไป ระเบียบต่อ
にばい速ってこんなもん。
แปะ ไปต่อ
支援開始いたします。涙。
น้องบัฟนี่รู้ทุกคนว่าเหมย ทะลวงธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะแรงเวอร์เวอร์
不利
สุดๆไปเลย โดนทีดุ้งหัวนั่นแหละ มอนดุ้งอ่ะ ดุ้งแบบกระโดดเลยอ่ะ ไปต่อ ถ้าในนั้นคนมันจะตัวเหมือนมาผมจะแบบทีมผมจะโคตรโหดอะทีมพลังจะโหดมากคือทีมพลังอย่างเงี้ยทุกทีมที่มีที่เหมือนในโลกจะโหดมาก จะฟูแล้วอะอิ่มแล้วอะ อ่าแล้วสำหรับพอทีหนึ่งสองพอโอเค ลดต้านทานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะเอามาใช้ได้ ได้อะไรกันกว่าแล้วครับพี่
ほとばし
Speed run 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 ไป มีก่อน ที่ผมเล่นเอาเล่นกับชินเพราะว่าคลิปมันจะได้เร็วอืม โดนแข็งแล้วเจ็บขึ้นโอเคโอเค บอกไปก่อน ถ้าเกิดเหมือนแบบไม่ได้ใช้โจมตีอ่ะเราก็จะยังได้ buff พอดีทุกคนแต่จะไม่โดน damage นะแต่เราจะได้ buff เหมือนเดิม เนี่ยจะได้ buff เหมือนเดิมจะกลางวงเหมือนกลาง buff เหมือนเดิม
バトル体験を
เหมือนถือว่าเราใช้ไปแล้วไง
にばい速って
เว้ยดีนะ
こんなもん。
ก็แบบ ไปแพ้สายฟ้าแปะสายฟ้าไปสวย ลงหัวไปโอเค
捕獲マーク
ผมจะรออัลติไหนก่อน
愉快な反撃の時間です。
น่าคุ้มกว่าเข้า turn ได้ห้าห้าหน่วยฟรีเต็มเลย
命のいずれ風に吹き落とされる。涙。
ไปจะรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ คิดว่าออกเลยถ้าเกิดได้อีไอ ของประจำตัวมีอีก จะโกงขนาดไหนไม่รู้ รับสูงชื่อมัน แค่กดหนึ่ง แค่กด สองเป็นสองเป็นเหมือนแล้วก็หนึ่งเป็นไอชดอนก็จบละน่าจะแตกแสนกว่าวะ สองแสน
本質は同じ。
นี่กดง่ายๆเลยไอชดอนลงไอซิมเลตง่ายๆอย่างนี้เลย
命の花いずれ
ซิมใหม่มาได้ง่ายๆแหละผมว่าซิมใหม่มาน่าผ่านง่ายมาก
風に吹き落とされる。
แล้วซิมใหม่มีให้ได้เลยหรือว่ามีตัวให้ยืมวะเนี่ยเออเจ๋งเนาะ
こんなもん。
ดีนะเลยจริง
捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
เก็บไปไกลจัดอะผมว่ามองนะ
涙。
หกแสนป่ะเจ็ดแสนโอเค thank you ครับ โอเครุนแรงก็ได้อันนี้ชาร์จเพิ่มอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มาหนึ่งอันโอเคทะลวงถือว่าดี ไปต่อ คอไป โอเคโอเค มาต่อปึ๊บปั๊บอ่าฮิวเลือดเขาถึงฮิวเลือดดีมาก ไม่ใช้ชัวร์แล้วนะ ผมรีบครับพี่ผมรีบไป
過去の伝線。
เอ่อไปก่อนนี้ก่อนว่าใช้ไม่ใช้ เรื่องโจมตีสร้างโจมตีต้องฮิวเลือดดีกว่า ไม่ฮิวเลือดอะไรโจมตีแล้วแบบได้พลังงานเพิ่ม ชิงธนาคารสันติภาพสอง ถอดมา แสดงว่าทุกคน ดาเมจจะโคตรแรงเลยอย่างเงี้ย ใช่ปะ พอไป อ่ะไม่ต้องอัพละไปต่อ
鳴り響け。
เขาจะ เจ็บ
過去の伝線。
ไปโอ้แสนเจ็ดเป้าเดียวแสนเจ็ดไอพี่
命の花いずれ
ผมจะใช้แค่ซิลวี่ก็พอละหน้าพอละ
吹き落とさバトル体験
แล้วก็เบร่าเขาใช้รอบหนึ่งเบร่าเป็นหมูไง
にばいこんなもん。
ไป
涙
ได้โคตรแรงอ่ะ อ่าเป้าเดียว เจ็ดแสนห้าโอเครับแรก แปะไปแปะไป ไปเด็บหมูไป
データ捕獲マーク起動。愉快な反撃の時間です。
แมะ
涙
นามิกาฮารุ หมดเลยปะกวาดหมดเลยแหละผมว่า เป็กไป โอเค เออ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  อันเชิญเลย ก็เรียกคอมพีทโอแข็งแล้ว
楽しいですか？
เจ็บไหมเนี่ย ฮิวเลือดโอเคยี่สิบสี่นาที โอ้โหโอ้โหโอ้โห
開始いたします。おや、
โอ้โห
捕獲マーク起動。
เปอร์เซ็นต์ตายสูงนะ
愉快な反撃の時間です。
เอาจริง
楽しいですか？ここまでだ。バトル体験を
ถ้าซ้ำ
にばい速して。
ตายนะถ้าซ้ำอันเนี้ยตายนะครับเชื่อคือตายเราจะเบรก แล้วโอ้ได้ฟื้นโอเคได้ฟื้น
バトル体験を
ลืมไปเอามาด้วยลืมจริง
にばい速して。
ใจหายหมด ไปไปต่อ
いずれ風に吹き落とされる。
พีพีวันเลยนะ หล่อเลย
すぐ餌にかかガツンとくるやつですか。
ไปแปะ จบแล้วทุกคน
涙
เลือดหนึ่ง สักสองล้านได้ปะ ล้านเก้าโอเค คนทำเราดูเลยว่าถ้าเกิดเราไม่มีตัวละครจากหน่วยเนี่ยทีมเราจะ damage ต่อไปเยอะมากว่าเหมยผมมัน อี หนึ่งนี่ไง buff damage สูงด้วยแล้วก็ อันเนี้ยไอ้ท้ามันคุ้มหมดแล้วด้วยมันมันเลยแบบกูมากๆแล้วก็ที่ผมบอกไปว่าทีมไฟไฟผมเตรียมหมดแล้วของ เอ็ม ซี อัพไปแล้วกันเกอร์ก็อัพอันนี้แล้วทุกคน ก็เตรียมพร้อมพร้อมรับไฟไฟมาแล้วเตรียมพร้อมไฟไฟแล้วก็ ชิปไปที่ท่านทุกคนไปได้เจอกันแล้วครับผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับผม จุ๊บ